นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูอ่าเก็บยอดผักหวานกันเนาะ ก็พอดีจะเก็บไปฝากเขาสักนิดหนึ่ง ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปนี่ครับ ดู ไม่โฟกัสเลย สักครู่นะ อันนี้เป็น ยอดผักหวานที่อ่าเราปลูกนะครับในสวน นี่ อวบๆเลย แต่กล้องไม่โฟกัสนะครับ กำลังน่ากินนะครับ อย่างเรา ไม่ได้เก็บขายเนี่ย ก็ ถือว่า โอเค กล้องมันเบลอร์ ความยาวก็กำลังดีครับ กินได้ ทั้งหมดเลย เราจะเลือกเก็บเฉพาะยอดที่เขามีความยาวนิดหนึ่ง เอาไปกินเนาะ ไอ้ยอดที่ยังสั้นอยู่เราก็ ก็ยังไม่ต้องเก็บเขา เดี๋ยวไว้อีกสัก สองสามวันค่อยมาเก็บใหม่ นี่ครับ กล้องน่าจะไม่โฟกัสเลย อาจจะใกล้เกินครับ ฟับ อ่า ซูมออกสักหน่อยหนึ่งเผื่อเขาจะโฟกัส ครับดูปึ๊บ จริงๆยอดเยอะนะครับ ดู อ่า นี่ครับ ทั้งต้นน่ะ ยอดสีทองเล็กๆเต็มไปหมดเลย อันนี้แค่ต้นเดียวนะครับ ก็ท้าให้กินละ ใครที่จะปลูกไว้กินนะ แนะนำเลยครับ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะ ผม ถือกล้องไปด้วยเก็บไปด้วย นี่ สีทอง นี่ครับ เออ โฟกัสละเนาะ เมื่อต้นคลิปไม่โฟกัส นี่เป็น อ่า ยอดผักหวานป่านะครับ ที่เราปลูกไว้เนี่ย ต้นนี้สูงประมาณสัก สองเมตร ประมาณสองเมตรยี่สิบ แล้วเราก็ตัดรูดใบออกนะครับ ให้เขา อ่า แตก ยอดใหม่เนาะ ไม่จำเป็นต้องเผาป่า ต้นนี้นะครับ เราดูแล บังคับเขาแตกยอดจากการเด็ดใบ ริดใบทิ้งนะ ก็หลักการเดียวกันแหละครับ เขาเผาป่าก็ ก็หลักการเดียวกัน ก็คือให้ ใบเก่าเขา ตายนะ ให้เขาแตกใบใหม่ก็มียอดก็เก็บกิน สำหรับใครอยากจะปลูกนะครับ แนะนำปลูกกินเนี่ยสองต้นโหกินไม่ไม่ไหวแล้วครับ ครอบครัวหนึ่ง ลองดูเนาะ สำหรับต้นพันธุ์นะ ก็หาซื้อได้ทั่วไปแล้วครับ แต่ทางสวนเราเนี่ย ยังยังไม่มีขาย ตั้งใจว่าอีกสัก อ่าสองปีนะครับ เราจะทำ ต้นพันธุ์ผักหวานป่ามาจำหน่ายแล้ว เนื่องจากว่า ที่เราปลูกในสวนก็พอแล้วครับ เพียงพอต่อการ บริโภคและเพียงพอต่อการปลูกแล้วเราหมดที่จะปลูกละ อีกสักหน่อยหนึ่งเราก็จะ เพาะเมล็ดได้เท่าไหร่เราจะจำหน่าย ทั้งหมด นะครับ จริงๆก็ ต้นพันธุ์ก็หาไม่ยากนะครับ อ่าอย่างที่สวนผมเนี่ยผม ใช้เมล็ดเนาะใช้เมล็ดเพาะ แล้วก็ปลูก ทุกต้นเลยนะครับ ไม่มีไม่มีต้นไหนที่ซื้อมา เดี๋ยวก็ ไหนลูกพ่อมาเหรอ มาครับ พ่อเก็บผักหวาน <laughs> ว้ายลื่น ระวังนะคุณแม่ดูลูกเปื้อนโคลนนะ ระวังระวังเปื้อนโคลนนะไอ้มันแฉะ หนูถือถุงอะไรมาลูกพ่อ ถือดูดดูด พอแล้วยืนนั่นแหละยืนรอพ่อตรงนั้นแหละครับ
ไอ้หรอ
นี่พ่อเก็บผักหวาน
มันนานไงหนูก็
หนูคิดถึงพ่อเหรอ
อืม
พ่อก็เก็บเยอะนิดนึง
ของที่คุณอ่ะ แก
คุณแม่เอาลูกออกไปเหรอ โอ้ย อ่านละพ่อต้องพ่อต้องเลิกถ่ายคลิปก่อนละ
ไงพี่ตูน
ไปไปเสร็จแล้วลูกไป
ไปไปไป
กลับบ้านกันครับไป
ไปไป
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน
อ่ะ
โอเค นี่ยอด
ของย่าหมดเลยอ่ะถือ
ไปแล้วครับ